Hey, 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 look at me.
สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรนะ
มาทำอะไรนะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็มีอะไรดีๆจะมาแนะนำ
ซึ่งนั่นก็คือซิงเกิลของ โฟร์ ยู ทู ที่ถูกปล่อยออกมาแล้ว
ซิงเกิลนะคะเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยทุกคน
ใช่ค่ะ พวกเราตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน jingle นี้ ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ เข้ามาฟังกันได้ที่ TikTok ของ โฟร์ ยู ทู กันได้เลย
เย้ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมดีๆ แจกของกันแบบเยอะจุกๆจัดเต็มแน่นอน
เออ สามารถติดตามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เพจ โฟร์ ยู ทู Cosmetic หรือรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
มาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะ มาเล่นกันนะคะ
For you too. Cosmetics.